เคยสงสัยกันไหมครับเพื่อนๆว่าทำไมสมรภูมิแห่งกาลเวลาเนี่ยหลายๆคนถึงทำเวลาได้ไวซะเหลือเกินบางคนอันดับหนึ่งเนี่ยทำเวลาได้แค่ 20 วินาที เขาใช้เซตแบบไหน เขาใช้ตัวละครอะไรใน part นี้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปหาคำตอบกัน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Solo Leveling ARISE กันอีกเช่นเคยกันนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไขข้อข้องใจสำหรับสมรภูมิแห่งกาลเวลากันหน่อยละกันว่าเราจะต้องจัดทีมยังไงจัดรูปแบบไหน artifact อะไรที่จะทำให้คุณสามารถจบเวลาได้ไวที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ซึ่งในปัจจุบันครับอันดับหนึ่งในการลงในส่วนของสมรภูมิแห่งกาลเวลานะครับจะอยู่ที่ประมาณ 20 วินาทีซึ่งสมรภูมิแห่งกาลเวลาครับมันจะแบ่งเป็น season และแต่ละ season ครับมันจะมีบอสให้เราลงทั้งหมด 4 บอสนะครับการลงแต่ละระดับครับสิ่งที่เราจะได้รับกลับมาคือเหรียญแห่งกาลเวลาเว้ยทุกคนซึ่งไอเหรียญแห่งกาลเวลาเนี่ยเราสามารถนำมาแลกของในร้านค้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตั๋วสีขาวตั๋วสีดำร่องรอยแห่งเงาครับเศษเสี้ยวเงาแล้วก็ของรางวัลอื่นๆตามที่เราต้องการนะครับในส่วนนี้มันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆแต่ก่อนอื่นครับเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะลงด้วยใช้ทีมอะไรครับอันดับแรกครับคุณจะต้องดูก่อนว่าบอสที่เราต้องเจอครับเป็นบอสประเภทธาตุอะไรครับซึ่งปัจจุบันครับบอสคากันกันนะครับก็จะเป็นบอสประเภทธาตุลมนั่นเองหลักๆที่เราจะลงครับเอาจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับประมาณ1นาที30วิก็เพียงพอแล้วเพราะว่าของรางวัลที่ดีที่สุดนะครับก็คือ1นาที30วิแล้วก็ช้าที่สุดก็คือ4นาที30วินะครับเอาแค่เนี้ยเราก็ได้ของรางวัลที่ดีที่สุดของตัวเกมไปแล้วแต่ส่วนใหญ่ที่เขาเอาอันดับ1กันครับเพราะว่าเขาจะเอารางวัลที่เป็นชิ้นส่วน rune นะครับเอามาไว้หลอม skill ของเรานะครับแล้วก็จะมีในส่วนนี้ด้วยนะครับก็คือแต้ม season เอาไว้แลกของนั่นเองซึ่งในส่วนนี้ครับวิธีการจัดทีมง่ายๆครับให้เราไปดูอันดับต้นๆไว้ว่าอันดับต้นๆนะครับเขาลงด้วยเวลาเท่าไหร่ซึ่งเวลาก่อนหน้านี้ที่ผมลงได้นะครับก็คือ1นาที58วินาทีพอรอบนี้ครับผมได้ทำการปรับเปลี่ยนทีมนิดหน่อยครับผมลงได้ในเวลา1นาที12วินาทีนะครับก็คืออยู่อันดับที่9นั่นเองนะครับมาเรามาดูก่อนอันดับ1เนี่ยที่เขาทำเวลาที่20วิจุด917นะครับหลักๆครับตัวละครที่เขาใช้ครับก็คือมินมยองกู มีมินมยองกูมีอิโบรามีอิมแทกยูนะครับ มีคิมซอนนะครับแล้วก็มี อาวุธนะครับของ hunter เป็นวายุประจิมแล้วก็เป็นกริดธาตุลมนะครับแล้วเราก็มาดูว่าทำไมเขาถึงใช้อาวุธพวกนี้ครับอันดับแรกตัวละครมินนะครับมินที่เขาใช้หลักๆเลยก็คือมินน่ะจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการเพิ่ม damage ที่ได้รับให้แรงขึ้นครับและที่สำคัญถ้ามินดาวสูงครับจะช่วยเพิ่มในส่วนของอัตรา critical และก็ damage critical ของทีมของเรานะครับ 8% ต่อให้เราจะใช้หรือว่าไม่ใช้ก็ตามและที่สำคัญในส่วนของพื้นฐานของเขาเนี่ยที่เป็นอาวุธเนี่ยยังช่วยเพิ่มในส่วนของ damage เพิ่มขึ้นอีก 4%นาน 16 วินาที ซึ่งในส่วนนี้ครับปริมาณ damage จะขึ้นให้กับสมาชิกในทีมทั้งหมดเลย ในส่วนนี้ครับแค่เอามินมาครับเราก็ได้ damage กับอัตรา critical และ damage critical เพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วใช่ไหมครับ อย่างต่อมาครับทำไมเขาถึงเอาในส่วนของอีโบรามานะครับสำหรับตัวละครอีโบราที่เขาเอามาใช้นะครับก็จะอยู่ในส่วนของ skill support นะครับ skill support ของอีโบราครับ skill นี้จะเป็นการแปะ debuff นะครับเพิ่ม damage ที่ได้รับแรงขึ้น 15%นะครับและที่สำคัญคุณเห็นอะไรไหมครับ skill อีโบราเป็น skill ที่สามารถรวบมอนได้นะครับทุกคน ซึ่งเขาจะเอามาใช้ในการรวบมอนใน wave แรกที่มอนค่อนข้างที่จะเยอะครับ skill อีโบราเอามารวบมอนแล้วเราก็สามารถทำ damage กับมอนใน wave แรกได้เร็วที่สุดนั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับผม ก็จะรวบมอนแบบนี้นะครับแล้วก็รีด damage ใส่มอนเป็นกระจุกเหล่านั้น เอาเป็นดาบดอกเหมยก็ได้ เอาเป็นเคียวหรือว่าเป็นอาวุธอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม และอย่างสุดท้ายครับ นี่คิมซอนทำไมจงใช้คิมซอนนะครับ คิมซอนนี่ก็คือหลักๆ เอาง่ายครับ ตัวละครเขาเนี่ยเป็น damage ธาตุแสงเนาะมีความสามารถในการเบรกเกราะและที่สำคัญครับ เกราะ 40% ของพลังป้องกันนาน 10 วินาทีนะครับ อันนี้เป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Quick Time Event นะครับ จะทำให้อยู่ในสถานะไม่สามารถขยับได้เป็นระยะเวลา 5 วินาที เอาง่ายคือ stun 5 วิ หลักๆ เขาจะใช้ stun ในช่วง phase ของบอสนะครับ stun จังหวะนั้นทำให้บอสไม่สามารถปล่อย skill ได้ แล้วก็เราสามารถรีด damage ในส่วนนี้ได้เร็วยิ่งขึ้น ก็คือมีเวลาให้เราใช้ skill นั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับผม อันนี้ก็คือสำหรับตัวละคร Hunter นะ อย่างต่อมาครับก็คือในส่วนของอาวุธกันหน่อยละกันว่า เอ้ยพี่ทำไมเขาต้องใช้อาวุธอย่างนั้นอาวุธอย่างนั้นมันดียังไงนะครับอ่ะขอเริ่มด้วยชิ้นแรกก่อนเลยนะครับอาวุธของ Hunter ในส่วนของปืนประจิมวายุหลักๆครับปืนประจิมวายุเป็นปืนที่ชนะทางธาตุนะครับเป็นธาตุลมบอสแพ้ทางธาตุลมจะทำ damage แรงขึ้นอีก 150%ในกรณีที่เราชนะทางธาตุและที่สำคัญถ้าเราอัพดาวสูงขึ้นครับการชาร์จยิงจะทำ damage ได้แรงขึ้น ต่อให้ปืนประจิมวายุครับจะถูก nerf จากครั้งก่อนนะครับที่ทำ damage 1ดาวอยู่ที่ประมาณ 150%ถูก nerf ลงมาให้เหลืออยู่ที่ประมาณ 130%ก็ตามครับแต่ถ้าดาวสูงขึ้นครับสัก4ดาวหรือว่า5ดาวเนี่ยเวลาติด critical ครับจาก cooldown ลดลง 9 วินาทีนะครับและที่สำคัญชาร์จยิงค่อนข้างแรงมากๆนี่ส่วนนี้ครับเราจะต้องคาดหวังการเกิดอัตรา critical ค่อนข้างเยอะมากๆครับเมื่อเกิดอัตรา crit จะทำให้ damage crit ที่เขาสามารถสร้างได้เนี่ยแรงเป็นพิเศษเนาะส่วนอาวุธอีกชิ้นหนึ่งครับก็คือดาบสั้นบารูก้านะครับดาบสั้นบารูก้าหลักๆเลยก็คืออาวุธชิ้นนี้ครับมันจะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นในกรณีที่เราโจมตีจากด้านหลังเนาะแรงขึ้น 30%ต่อเนื่อง8วินาทีและที่สำคัญเราจะต้องใช้ Shadow Step นะครับในการมุดเข้าไปด้านหลังของบอสตัวสุดท้ายนะครับ wave ที่3เนาะและเราจะทำการรีด damage ในส่วนนี้ครับจะทำให้เราสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นและที่สำคัญเมื่อเราอัพเป็น3ดาวนะครับคืออัตรา critical จะเพิ่มขึ้น 20%ถ้าเมื่ออัตราสูงขึ้นปืนประจิมวายุก็ยังสามารถสร้าง damage ตัวนี้ได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสูตรหรือวิธีการที่จะทำให้คุณสามารถทำมาได้เร็วซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถดัดแปลงเปลี่ยนแปลงตามทีมที่เพื่อนๆมีณปัจจุบันต้องบอกก่อนว่าทีมแต่ละเซตเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะเว้ยแล้วก็มาดูก่อนว่าเราสามารถทำแบบเซตไหนได้ทำเซตที่เราถนัดที่สุดนะครับเราก็สามารถรีด damage ซึ่งในส่วนนี้สิ่งที่เป็นปัจจัยหลักๆครับคือจังหวะและ timing ในการทำ damage ในส่วนนี้ครับต้องเป็นจังหวะให้ดีที่สุดนะครับถึงจะสามารถ รีดศักยภาพในส่วนนี้เข้ามาได้นะครับผมจะขอใช้เป็นเซตแบบอันดับ2แล้วกันครับก็คือใช้อีโบลาเข้ามาอีก1ตัวนะครับว่าเพื่อรวบนะครับผมก็จะเอาตัวน้องอีโบลามาแทนในส่วนของน้องชานะครับแล้วก็อีโบลาเข้าไปอีโบลาผมยังไม่ได้ทำอะไรมากครับผมจะเอาน้องมารวบอย่างเดียวเนาะอาวุธจะใส่ให้ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ให้ก็ได้ครับไม่เป็นไรเนาะเอามาเน้นรวบเป็นหลักแล้วก็ damage แรงขึ้นอย่างต่อมาครับนั่นก็คือในส่วนของอาวุธนะครับผมจะใช้เป็นในส่วนของกริมมัวละกันครับเอามาแช่เนาะปืนประจิมวายุก็ใช้มาค่อนข้างดีครับแต่ผมว่าผมน่าจะใช้เป็นเคียวละกันสำหรับผมเคียวแรงที่สุดเนาะตอนนี้แต่นะครับตอนนี้คือเราจะต้องจัดในส่วนของ skill hunter นะครับว่าเราจะใช้ skill ของใครนะครับผมก็หลักๆเราไม่จำเป็นจะต้องใช้รวบแล้วนะครับ skill รวบตรงนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เอาเป็น skill ในส่วนของการรีด damage ก็ได้เหมือนกันครับก็จะมี skill ตรงนี้นะครับที่เป็น skill หากินของผมนะผมก็จะใช้ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ที่จะช่วยเพิ่มในส่วนของปริมาณ damage critical เพิ่มขึ้น 20% นะครับจะทำให้ damage crit ค่อนข้างแรงสามารถใช้ skill นี้เพิ่มเติมได้นะครับเอาไว้เคลียร์ในช่วง wave แรกเนาะผมก็จะใช้ประมาณนี้ส่วนหินพรนะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกใช้อะไรส่วนอำนาจแห่งเงาผมจะใช้ในส่วนของอัตรา critical ละกันเพราะว่าพลังโจมตีเราค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับเอาอัตรา critical เพื่อเพิ่มให้มันติดชัวร์ๆดีกว่าเนาะยิ่งอัตรา critical ติดง่ายมันก็ยิ่งดีกับสำหรับตัวของเพื่อนๆนั่นเอง เมื่อเพื่อนๆจัดเซตตามที่ผมแนะนำแล้วต่อไปก็อยู่ที่การลงแล้วครับแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าจังหวะเพื่อนๆจะต้องเป๊ะนะครับซึ่งผมมีรอบที่ทำได้ดีที่สุดนะใน live stream นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับแต่สำหรับ step การลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการลงสมรภูมิแห่งกาลเวลาและทำเวลาให้ได้รอบที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถนำวิธีนี้ไปปรับใช้กับทีมหลักของเพื่อนแล้วก็ต้องไปดูในส่วนของ rune skill แล้วก็สิ่งต่างๆที่เป็นองค์ประกอบอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับที่จะทำให้คุณสามารถทำเวลาได้เร็วมากน้อยขนาดไหนที่เหลืออยู่ที่ timing และก็จังหวะในการลงแต่ละรอบนะซึ่งบอกเลยเลยครับว่าถ้ารอบไหน timing สวยๆหรือว่าจังหวะดีๆครับเราสามารถทำเวลาได้น้อยจริงๆนะสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันไว้ด้วย แล้วเราไปเจอกันใน part ต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ